Hello สวัสดีอยู่เจฟนะนี่คือรายการ SecondzCastGaming นะครับโอ้โหอยู่เกมเดิมเนี่ย Minecraft โอ้โหตัวสั่นเลยเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่ได้นานตื่นเต้นความจริงไม่ใช่เฮียแม่ง bug ครับไอ้สักบอกไม่ได้เปิด game mode 1ก็ไม่มี permission ครับ อันนี้อยู่ใน map ผจญภัยชื่อว่า Creeper Dungeon นะครับเป็นของ Hypixel คนเดิมนะครับนี่แบบไป Hypixel ดี Single Player แบบ เฮ้ยกดแม่งถึงมาวะยังรอดอยู่ แต่นี้จะเป็นการลุยเกี่ยวกับ แบบ Creeper Hunter นะครับโอ้ เอาไปกูมึงเก็บของ เฮ้ย นี่ก็แรงอยู่มั้งครับเนี่ยจับว่าแรงเลย ดีเนี่ยมันให้นี้กูมา <laughs> ชุด เดี๋ยวเราไปลุย wave ต่อไปกันเลยครับเขาจะมีเป็นด่านๆนะครับมีระบบ wave มีระบบ custom item เลย <laughs> นี่ map ที่ปี 2012 ครับเก่าครับหยิบเล่นนุกดี แบบนี้ทำให้คุณรู้ว่า creeper ไม่น่ารักน่ารักแบบที่คุณคิดนะครับ อ๋อมันมี pressure plate อยู่ กูเดาว่ามันจะหล่นกูว่าแล้วออกไป อย่ามายุ่งโอ๊ยมัน โอ้โอ้อู้ อู้ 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 แบบนี้ไม่น่าฆ่า creeper แล้วน่าจะเป็นการหนีตัวรอดจาก creeper มากกว่าอู้ ของช่วยของช่วย เฮ้ยเรามีระเบิดอยู่ไฟเดโห อ้าว เว้ย ไม่เปิดแล้ว แบบนี้อะไรสาระครับนั่งฆ่า creeper เดี๋ยวเนื่องจากหมั่นไส้ครับ โอ้ โหสุด ด้านต่อไปอะไรครับเนี่ย มันมีกล่องให้ด้วยมันมีกับดักครับต้องระวังทิปไวฮุกให้ดีครับ เป็นการโอ้ อะไรเนี่ย มีลอก creeper coin อ๋อไว้ซื้อ item ครับมันมีไฟด้วย ว้าว อ๋อมีระบบไฟครับเปิด นี่ครับ wave 2ด่านนี้เหมือนเดิมตลอดเลยเนี่ยก๊อปวางมาเนี่ย เย็บ หลบมุมหลบมุม ไหนอะ โอ้ เข้ามาเลย นี่ครับกระโปรงมี creeper ติด speed ด้วยโอ้แม่งวิ่งไล่เลยใส่ AGI โอ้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  เน้น move speed เน้น move speed โอ้โอ้ เกิดไหนเนี่ย เกิดตรงนี้ครับให้เข้าไปใหม่ เน้น move speed อ๋อโหมันกลับมาด่านแรกเลยนี่ว่ะ ยาวเลย มันมีกี่ด่านวะเนี่ย โอ้สไป มึงต้องเจอระเบิด เฮ้ยค้างเลยเออเดี๋ยวสาย move speed โอ้โหออกรองเท้ามา โอ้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  เดี๋ยวก่อนมึงต้องโดนละ minion ทำคีบก่อน ออกเท้าโอ้ยไล่แกงตรงนี้มีครับผมมันดักอยู่ เรียบร้อยโอ้โปก โอเค มันเล็กขึ้นมันเนี่ย <laughs> ยิ่งนานยิ่งแคบอ๋อมันบันได creeper คอยโอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้น <laughs> เหมือนเปิดนี้ <laughs> เป็นวงจรมั้งครับเนี่ยโอ้ ระเบิดตลอด โอ้ เจอร้านขายของครับเดานะ เฮ้ยมียามด้วย โอ้ ถึกจังวะ โอเค random item เอ้ย random ultimate potion random armor ไม่รู้ว่า ใช้อะไรอ๋อกดฟรีอะเนี่ยกด อ๋อ หมดแล้ว กดเอามาเอามาอ๋อมันให้เลือกแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวอู้ potion and food อยากได้แต่ปลาครับ ไม่มีอ่ะ ฟูดก่อน เฮ้เฮ้เฮ้เอา ถอนกูเลยถอนกูเลย อันนี้เวพอน นี่เลย เอามา เดี๋ยวยังไม่ถอนเดี๋ยวเอากัน เฮ้เลย โอ้ ขั้นหนึ่งครับเนี่ย แรงนี้มันก็ได้ เฮ้เฮ้ โอเค แล้วก็ เหลือใช่ไหม ไว้สัก3 ขวดก็ได้ครับ เอากำหมด อันนี้ถึงมันจะกากครับแต่มันบาร์โปรดักชั่นระดับ3ใส่ไปกัน ลุยต่อลุยต่อ โอ้ เดี๋ยวนะ มันเหมือนอะไรวะซากปรักหักพังอะไรสักอย่าง โอ้โห อ๋อเหมือนประตูถูกปิดครับเนี่ย อะไรเงี้ยอารมณ์อย่างเงี้ย เปิด เหมือนเดิมไหมโอ้ยมันโล่งขึ้นเหมือนเดิมแล้วโหมันเลย เหยียบเลย เอ้ยโอ้โหโอ้โห มีที่กั้นเลยโอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอู้ โอ้ รับ regen ก่อนเลยโอ้ โอ้โอ้ regen ไม่ทันแล้ว โอ้อู้ creeper ไม่รักแล้วน่ารักแบบที่คุณคิดนะครับเนี่ยโอ้โหโอ้อู้โอ้โอ้อู้อู้อู้ โอ้อู้ นี่ map creeper survive ครับเนี่ยไม่ใช่ map ฆ่า creeper แล้วครับ How to survive of creeper โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไอสัตว์เดี๋ยวจังวะ ออกไปโอ้ โอ้ไม่ no กูไม่อยากเดินไกลโอ้ โอ้ แม่งไรแก๊งแม่งไรแก๊ง เออเอาไว้ ตอนนี้เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่โอ้ เอา โอเคโอเคโอเคเฮ้ยพ่อมึงระเบิดเออระเบิดจริงเลย ยัง เออ เยอะจังวะ โอ้ แหมใครที่ว่า creeper น่ารักนี่คิดผิดป่ะครับเนี่ย แม่งระเบิดกูจังเลย ตอนแรกก็ชอบ creeper นะเห็นอย่างนี้ก็เริ่มจะหมั่นไส้หน้าขึ้นมานิดนึง เฮ้ยโอ้โหบิงมาออกบิงโอ้ ไม่ธรรมดา เฮ้ยจอ เบอร์คอย เฮ้ยมียามด้วยโอ้โห อู้ เยอะจังวะ อ๋อมันรอแก๊งครับเนี่ยตัวเนี้ยรอดักแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเออ งูคุณเน้น armor อย่างเดียวเฮียเอาไหม <laughs> คุณเน้น armor อย่างเดียว เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ตอนนี้เราเข้าใจนะว่าไอ้นี่มันดีกับเราจริงๆอ่ะ อย่างน้อย2 ขวด เฮ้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 เอามาให้หมดเลย ก็ยังเหมือนเดิม ฮะ อ๋อฮะ เฮ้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  ลุยด่านต่อไปครับทางไหนวะเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตื้อตื้อตื้อโหชิวๆโอ้โหอะไรอะ creeper charger โอ้โปกอุ้ยอุ้ยยังไงล่ะ โหสุดฟุตอะไรวะเนี่ย เออ เหมือนผมมันปิดเอฟเฟกต์ไอ้ที่ระเบิดนะไม่งั้นก็มีควันบุ้มบุ้มบุ้มเลยเนี่ย ลงไปข้างล่างมันจะมีอะไรหรือเปล่าอะ ไหนอะ อยากรู้ต้องติดตามชม part 2ครับ